สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์คะช่วงที่ผ่านมามีข่าวว่ามีชาวมุสลิมในอินโดนีเซียบางส่วนนะคะเดินทางไปเข้าร่วมกับกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า IS ในตะวันออกกลาง อันนี้เนี่ยเราควรจะเป็นห่วงไหมคะเพราะว่าในยุโรปเนี่ยก็เคยมีกรณีแบบนี้แล้วก็กลับมาวางแผนก่อเหตุในประเทศของตัวเองอะค่ะ
เราควรจะเป็นห่วงไหม ผมคิดว่าเราเคยคุยกันมาแล้วนะครับว่า
ค่ะ
<coughs> อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วก็มีกองทัพที่แข็งแกร่ง
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากประเทศเขาเป็นหมู่เกาะมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นงานข่าวกรองและงานความมั่นคงเขาก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกันมีเครือข่ายมากมายเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทั้งหมดอยู่ในสายตาของ
ค่ะ
รัฐบาลอินโดนีเซียอยู่แล้ว <coughs> ประการที่หนึ่งอันที่สองก็คือ
อืมอืมค่ะ
อินโดนีเซียเองก็เป็นประเทศที่เป็นแชมเปี้ยน ในด้านการส่งเสริม <coughs> การเป็นทางสายกลาง
ค่ะ
การเป็นวิถีที่ไม่เอ็นเอียงไปทาง
ไม่สุดโต่ง
ศาสนาไม่สุดโต่งเขาเป็นวีรบุรุษหรือเป็นแชมเปี้ยนด้านนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจะวางใจได้แต่เราต้องยอมรับก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ปัญหาต่างๆที่ผ่านมาที่ทับถมมาตั้งแต่ปัญหาที่อินโดนีเซียเป็นอาณานิคม ฮอลันดา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถูกฮอลันดากดขี่มากมายนะครับ
ค่ะ
<coughs> ทำให้ คนบางคนในอินโดนีเซียเนี่ยไม่พอใจตะวันตก
อืมค่ะ
สองก็คือบทบาทของสหรัฐอเมริกาที่ไม่เด่นชัด
ค่ะ
ในการทำสงครามก่อการร้ายเนี่ยเพราะสงครามต่อต้านการก่อการร้าย War on
ค่ะ
Terrorist เนี่ยนะครับว่าการทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายดังกล่าวเนี่ย
ค่ะ
เป็นการทำสงครามต่อต้านอิสลามไหมอันนี้เป็นสิ่งที่อเมริกายัง ทำการบ้านนี้ไม่ดี
ค่ะ
อเมริกายังไม่สามารถที่จะชี้แจงได้ชัดเจนว่าตกลงตัวเองทำสงครามต่อต้านการก่อการร้าย
อืมอืม ค่ะ
หรือทำสงครามต่อต้านมุสลิมหรืออิสลามเป็นต้น
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้เกิดความ คับอกคับใจเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจ ทับถมขึ้นไปอีก
ค่ะ
ประการต่อไปครับตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายก็จริง
ค่ะ
แต่ตามสนามบินต่างๆเนี่ย
อื
เจ้าหน้าที่จะเข้มงวดคนที่มีท่าทางเป็นมุสลิมก่อน
ม เหมือนกับถูกเลือกปฏิบัติแต่คนกลุ่มนี้ก่อน
ใช่ ใส่ชุดเป็นมุสลิมไม่ว่าจะชุดแบบปากีสถานอินเดียอาหรับนะครับหรืออะไรก็ตามมีเครายาวแล้วก็มีหมวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีผ้าแล้วถ้าเป็นสตรีอันนี้ก็จะเพ่งเล็งเป็นพิเศษ
อือฮึค่ะ
ก็เลยทำให้คนทั่วไปงงว่าตกลงคุณไป ต่อต้านผู้ก่อการร้าย
ค่ะ
หรือต่อต้านมุสลิมในทั่วไปสิ่งนี้ก็ทำเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้คนบางคนในอินโดนีเซียซึ่งต้องยอมรับว่าคน200กว่าล้านคนนะครับ
อืมอือฮึ ค่ะ
ย่อมมีบางคน
ค่ะ
แต่คนนั้นเป็นจำนวนน้อยมาก
อือฮึค่ะ
ขณะเดียวกันการเดินทางไปเข้าร่วมกับ IS เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่เพราะว่าประเทศที่จะเป็นประตูเข้าสู่ดินแดนที่
อืมเหรอคะ
IS ยึดครองเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้สนใจ คำโฆษณาชวนเชื่อของ IS
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอริกับ IS ด้วยซ้ำขณะเดียวกัน
อืม ดังนั้นประเทศเหล่านี้เนี่ยอาจจะพยายาม
ก็ธรรมดาอยู่แล้วครับ
ขัดขวางด้วยไม่ให้ต่างชาติเนี่ยเดินทางไปร่วมกับกลุ่ม IS
เราก็ทราบว่า ตรวจคนเข้าเมืองแต่ละประเทศเข้มงวดขนาดไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยิ่ง หน้าตาเป็น Southeast Asia
ค่ะ
คงจะนึกหน้าตาออก
ค่ะ
หน้าตาเป็นอาเซียนเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วไปลงเครื่องบินในตะวันออกกลางนะครับ
ค่ะ
และในพื้นที่ที่ประตูจ่อเข้าสู่ดินแดนสงครามเนี่ย
ค่ะ
ไปทำอะไร
อืม
จะมานำเข้าส่งออกอะไร
อืมค่ะ
จะมาเรียนอะไรก็มันโรงเรียนเขาปิดหมด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณจะผ่านนี่เข้าไปไม่มีโรงเรียนนะเขารบกันอยู่
อืมค่ะ
ก็จะไปทำอะไร
เรียกว่าเข้าไป
จะไปเที่ยวอะไร
ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่ายของการขับเคลื่อนไหว
และ ค่ะแล้วอะไรทำให้คนเหล่านี้ ถึงยอมที่จะเดินทางไปเข้าร่วมกับกลุ่ม IS ทั้งที่อย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วไปเนี่ย
ไม่ใช่ง่าย
ชีวิตก็คงจะอยู่ที่นั่นตลอดไปแล้วก็จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าภารกิจก็คือการสละชีพ
กับ ใช่
ทำไมเขาถึงตัดสินใจไปร่วมกับ IS นะคะอาจารย์
ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วหนึ่งก็คือ มุสลิมเนี่ยนะครับ ไม่พอใจ การ <coughs> ล่าอาณานิคมของตะวันตกก่อน
ซึ่ง ก็เป็นเรื่องราวตั้งแต่ประวัติศาสตร์หลายๆสิบปี
เราอาจที่จะไม่เดือดร้อนเพราะเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นใครนะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ประเทศที่เป็นเมืองขึ้นเนี่ยเขามีปัญหาของเขาก่อนแต่เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราก่อนว่าหนึ่ง
อืม ค่ะ
และเรายังไม่ได้เห็นบ้านเมืองอย่างเช่นถ้าเราดูว่าเมืองโบราณในอินโดนีเซียอย่างยอกยาการ์ตาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ฮอลันดาสูบเลือดสูบเนื้อสูบความมั่งคั่งไปเนี่ย
อื มค่ะ
ยอกจาการ์ตาเนี่ยเมืองโบราณเขาพระราชวังอะไรต่างๆเนี่ยดู ยากจนมาก
ค่ะ
แต่เมื่อไปมองดูอัมสเตอร์ดัมเนี่ยมัน
อืม
อู้ฟู่มากเลยอัมสเตอร์ดัมเมื่อ200ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
อะไร นี่คือเงินที่ดูดไปก่อน
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคนในประเทศอย่างนี้เขาไม่เหมือนเราซึ่งเราไม่มีใครมาดูดเงินเราไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเราก็จะไม่เข้าใจ้ความรู้สึกของเขาเออเออค่ะ
ยกเว นเราจะดูดเงิน กันเอง เขาก็จะรู้ความรู้สึกมาก เสร็จแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ปลูกฝังทุกคนหรอกเพราะคนบางคนก็ไม่ได้สนอกสนใจแต่บางคนสนใจไงคนในคน200ล้านบางคนสนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อสนใจเสร็จแล้วยิ่งมาเจอนโยบายของสหรัฐอเมริกาที่ไม่เด่นชัดไม่แน่ชัดว่าตกลงคุณ
อืมค่ะ
ทำสงครามต่อต้านผู้ก่อการร้ายหรือทำสงครามต่อต้านมุสลิมในทั่วๆไปมันก็ยิ่งประดังประเดเข้ามา
ค่ะ
สามก็คือ <coughs> เขามีความเชื่อ
ค่ะ
ว่าการจะเป็นมุสลิมที่ดีอันนี้คือความเชื่อของเขาก่อน
ค่ะของกลุ่มที่มีแนวคิดสุดโต่ง
ของบางคนกลุ่มหรือบางคนทั้งกลุ่มและบางคนว่าการจะเป็นมุสลิมที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ <coughs> การกอบกู้รัฐแห่งธรรมะ
ก็คือรัฐอิสลามเหมือนกันใช่ไหมคะ
อิสลาม ใช่ซึ่งรัฐแบบตะวันตกเขาถือว่า เป็น เป็นรัฐที่ปฏิเสธธรรมะ เป็นรัฐทางโลกี
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะโลกียังไงอย่างเช่น ประเทศในยุโรปสามารถที่จะหรือแม้ทั้งยุโรปและออสเตรเลียสามารถที่จะอนุญาตให้ มีการถ่ายภาพนูด
ค่ะ
ถ่ายภาพเปลือยกายที่สี่แยกไฟแดง 4,000 คนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่านี่มันไม่มีธรรมะ
อือฮึ ค่ะ อืม
เขาไม่ต้องการรัฐแบบนี้เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ก็ตอกย้ำว่าเขาจะต้องเดินทางไปพร้อมกับสิ่งที่
ค่ะ
IS ได้ โฆษณาชวนเชื่อ
ค่ะ
และ IS ประสบความสำเร็จมากกว่าองค์กรอื่นๆที่ผ่านมามากกว่าอัลกออิดะห์
อือฮึค่ะ
หรือมากกว่ายุบะฮะหรือมากกว่าองค์กรใดๆในการเชิญชวนในการจูงใจ
recruit คนให้เข้ามาร่วม
คนหนุ่มเป็นหลักก่อนแล้วก็คนสาว
ค่ะ
ไปสู่การสถาปนารัฐ
อือฮึ
นั่นเป็นที่มา ก่อนที่คนเหล่านี้มุ่งมั่นไป
ค่ะ
แต่จำนวนเขาก็ยังมีน้อยมากเนื่องจากต้องเข้าใจนะครับว่า <coughs> คนจาก Southeast Asia เนี่ยหรือว่าคนจากอาเซียนเนี่ย ถ้าไปอยู่ในสมรภูมิ
ค่ะ
แน่นอนเขาจะไม่ได้อยู่แนวหน้า ส่วนใหญ่
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่า พื้นที่ความเชี่ยวชาญพื้นที่
อ๋อค่ะ
อากาศที่ร้อนเขาไม่มีทักษะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงความแข็งแกร่งเนี่ย <coughs> จะไปสู้กับชาวอาหรับไม่ได้
ซึ่งเขาอยู่ในสภาพภูมิประเทศแบบนั้นอยู่แล้ว
อยู่แล้วแล้วก็คนพื้นที่เช่นคนซีเรียเองหรือคนอิรักเอง
ค่ะ ค่ะ
สองก็คือการหลบหนีเนี่ย การหลบซ่อนตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเขาเป็นคน
อ๋อ
อาเซียนเนี่ย
ก็จะดูแปลกแยกทันที
เขาจะถูกจับทันทีถูกจับง่ายจากสายลับของอีกฝ่ายมันสายลับมากมาย
อ๋อ ค่ะ
หรือคนที่ที่นู่นคือ ไม่ได้เป็นสายลับมืออาชีพแต่เป็นสายลับสมัครเล่นเช่นพอเจอปั๊บ
ค่ะ
ไปแจ้งเพื่อรับเงินสินบน
อ๋อค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คืออุปสรรคซึ่งทำให้อันนี้ทำให้เราวางใจ
อืม อืมค่ะ
ได้ไหม ว่าคนจาก Southeast Asia หรืออาเซียนจะไปยังไง
ค่ะ
หนึ่งความอึดพระจะพูดภาษาไว้ความอึดความอดทนต่อพื้นที่ทุรกันดาร
ค่ะ
อย่างนั้นนะครับและเต็มไปด้วยสงครามนะครับ ลำบากสองหน้าตาเขาภาษาของเขาการสื่อสารเขาจะขอความช่วยเหลือจากใคร
ค่ะ ค่ะ
คนที่นู่น บทพื้นเพทางวัฒนธรรม คุณเผ่าอะไร
ค่ะอืมอื
คุณเป็นเครือญาติกับเผ่าอะไรเพราะคุณเป็นคนไทยแล้วเนี่ย
ม
คุณเป็นพรรคการเมืองอะไรคุณเสื้อสีอะไรจะได้ช่วยใช่ไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีที่นู่นเขาจะเผ่าอะไรนะคุณมีลิงก์กับใครมีอะไรใครนี่คุณเป็นคน
ค่ะ
Southeast Asia หน้าตาเพราะฉะนั้น
อืม
ในเวลาที่ต้องหนีก็ต้องถอยใน retreat เนี่ยเขาลำบาก
ค่ะ ฉะนั้นกลุ่มนี้ก็อาจจะเรียกว่า
อาจจะไปช่วยงานเอกสารงานอะไรในแนวหลักหรือว่า
อ๋อค่ะ
ช่วยปรุงอาหารนะทำอาหารหรือว่าช่วยทำแผล
ค่ะ ใช่เพราะว่าถ้ามีจุดอ่อนขนาดนั้นกลุ่ม IS คงจะไม่เสี่ยงที่จะรับไปเผลอๆจะเป็นตัวเป็นภาระด้วยนะคะ
เป็นภาระก็กลายเป็นภาระต่อกลุ่ม IS กลายเป็นว่าคนเขาถูกจับมากขึ้นอะไรอย่างนี้มันต้น
ได้ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ รัฐบาลต่างๆในอาเซียนควรจะ หาลู่ทางในการป้องกัน
ค่ะ ใช่ค่ะนี่เป็นประเด็นสำคัญที่เราเนี่ยจะต้องติดตาม